กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภสำหรับช่วงระยะเวลา วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดังนั้นท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทุกคนทั่วโลกสามารถเข้ามาตรวจสอบดวงชะตาของท่านในระยะ สอง สัปดาห์นี้ได้เลยนะคะ เช่นเคยค่ะอาจารย์บียิปซีคลายใจได้นำไพ่พรหมญาณนะคะของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุผังสการะบันทนังครูบาจาริยังจริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ไปยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ทีละใบอ่านทีละใบเลยทีเดียวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะคะได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ สำหรับใบแรกนะคะโอ้โหดวงดีมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินนะ และไพ่ใบนี้เป็นองค์พระแม่โพธิ์ศพเนี่ยนะคะท่านก็เกี่ยวกับธาตุดินพอดีเลยนะสำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจการเกษตรโอ้โหดีมากนะคะช่วงนี้ธุรกิจการเกษตรของคุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขดีมากเลยค่ะและสำหรับท่านที่ทำธุรกิจใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์มีความ ชาเขาเรียกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองนะคะช่วงนี้มันมีความอุดมสมบูรณ์นะเกิดขึ้นกับท่านนะคะนะวงเล็บสำหรับท่านที่มีความขยันขันแข็งหมั่นเพียรลงมือทำอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะนะเห็นไหมโอ้โหดวงชะตาของท่านมีความอุดมสมบูรณ์มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีความโชติช่วงชัชวาลเนี่ยเกิดขึ้นกับท่านนะคะการทำมาค้าขายเนี่ยโอ้โหโดดเด่นมากเลยไพ่เบนี้เรียกว่าจิบเรียกว่าประทานโทษนะคะเรียกว่าจับสิ่งใดนะคะเป็นเงินเป็นทองค่ะมีความสำเร็จเห็นไหมคะโอ้โหได้องค์พระแม่โพธิ์ศพใบแรกมานี่ชีวิตของชาวลัคนาราศี พฤษภนี่ก็โอ้โหดีเยี่ยมมากเลยนะคะส่วนกระแสดวงของคนอื่นๆแล้วนะคะนะเอามารับชมกันต่อว่าไพ่ใบที่สองบอกอะไรนะคะ สำหรับไพ่โอ้โหดีมากเลยท่านผู้ชมนะคะไพ่ใบนี้องค์เทพหนุมานค่ะเห็นไหม หนุมานชาญสมรนะคะอยู่ในตำแหน่งดีมากเลยตำแหน่งการเงินเขาบอกว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้เนี่ยการเงินการทองดีเลิศหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองค่ะคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านนะคะนะเห็นไหมโอ้โห ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภบริหารจัดการดูแล ในเรื่องของการเงินบริหารการเงินของคุณเนี่ยให้มากๆยิ่งขึ้นนะคะเพราะเนื่องจากว่าการเงินการทองกำลังท้าโถมใส่มายังตัวคุณดังนั้นคุณจะต้องรีบบริหารจัดการการเงินการทองของคุณความมั่งคั่งความร่ำรวยของคุณให้อยู่แบบนี้ไปนานๆนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภเห็นไหมโอ้โหไพ่สวยงามมากนะต่อมาค่ะท่านผู้ชมมารับชมกันต่อนะว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เขาจะบอกอะไรนะคะให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภอีกค่ะนะเดี๋ยวดูซิ โอ้โห องค์พระเทวฤาษีนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีพฤษภตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะเครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายคุณแม่นะคะคอยให้กำลังอกกำลังใจชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอย่างดีเยี่ยมดังนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดครูบาอาจารย์ใกล้ชิดคุณพ่อคุณแม่นะคะนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูรุนะช่วงนี้ดีมากๆเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะเห็นไหมโอ้ไพ่ดีเยี่ยมมากเขาเรียกว่าดวงเนี่ยไม่โดดเดี่ยวไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมโรนนะคะนะดวงดีมากมายเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์จะบอกอะไรนะคะ ใบต่อมาได้องค์เทพพระขันธกุมาร ท่านผู้ชมคะไพ่องค์เทพพระขันธกุมารเนี่ยพระองค์เองเนี่ยนะตามหน้าไพ่เลยเนี่ยพระองค์นะคะเป็นพี่ชายนะตามประวัติศาสตร์ของไพ่นะคะเป็นพี่ชายขององค์พระพิฆเนศค่ะ พระองค์อยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จทำให้จุดนั้นมุมนั้นนะคะที่ตัวพระองค์ไปอยู่อ่ะมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลดีนะฮะ จึงเป็น ส่งผลให้นะคะบุคคลต่างๆในวงสังคมให้การต้อนรับผลักดันสนับสนุนตัวคุณชาวลัคนาราศีพฤษภ และอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีพฤษภเองอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็ไปทำให้จุดนั้นเนี่ยเขาเกิดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะนะจึงกลายเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภแหม วันนี้ดวงดีนะเนี่ยไพ่สี่ใบดวงสวยงามมากๆดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะท่านผู้ชมต่อมาค่ะ โอ้โห นี่พระอรุณเทพบุตรไพ่ใบนี้เขาบอกเลยนะว่าหากชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงสอง two weeks เนี่ยนะคะสองสัปดาห์นี้ตัวคุณเองนะคะมีโครงการดีๆโครงการเลิศๆใดๆก็ตามนะให้รีบสรรสร้างลงมือทำตามที่ตัวคุณเองได้ตัดสินใจได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ เพราะเป้าหมายที่คุณได้ตั้งเป้าอันนี้เขาสามารถเป็นแรงผลักดันนะคะทำให้ตัวคุณเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกจากดวงดีแล้วเป็นเพราะตัวคุณเองด้วยตัวคุณเองไม่อยู่เฉยๆไม่อยู่นิ่งนะคะนะเห็นไหมมีการตัดสินใจแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนตัวคุณเองคอยผลักดันผลักดันสนับสนุนส่งเสริมตัวคุณเองให้ไปข้างหน้าอยู่อย่างตลอดเวลาชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะมันไม่มีอะไรจะประสบความสำเร็จได้นะคะหากว่า เราเนี่ยปราศจากการลงมือทำนะคะท่านผู้ชมการพยากรณ์ดวงชะตาก็บอกให้ทราบว่าดวงของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ดีนะคะ ในเมื่อตอนนี้เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี เป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีที่คุณต้องรีบนะคะเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภมาค่ะเรามารับชมอีกหนึ่งใบนะคะ องค์พระแม่อุมา ไพ่ใบนี้เขาบอกมาว่าให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะคอยบริหารจัดการนะคะ management ในเรื่องราวต่างๆปัญหาอุปสรรคความท้าทายต่างๆมีเกณฑ์การเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนในช่วง สิบหกถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ หากคุณเนี่ยมีความใจเย็นไม่วู่วามไม่ใจร้อนมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะปัญหาอุปสรรค ความท้าทายต่างๆความสลับซับซ้อนในชีวิตของคุณ เป็นเรื่องง่ายขึ้นนะสามารถเป็นเรื่องง่ายขึ้นสำหรับคุณในไพ่บอกแล้วนะว่า อาจมีปัญหาอาจมีอุปสรรคที่ทำให้ตัวคุณเองต้องปวดศีรษะ นะดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยตัวคุณเองนะคะเป็นผู้ที่มีเซนส์และมีลางสังหรณ์นะคะให้ตัวคุณเองมีการบริหารจัดการมีการเตรียมรับมือกับสิ่งที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเป็นความสลับซับซ้อนในชีวิตของคุณนะคะหนักกลายเป็นเบานะเห็นไหมคะหรือบางท่านเนี่ย มันปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิทำบุญเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองนะคะอาจจะทำให้คำพยากรณ์เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะต่อมาค่ะเรามารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกบอกอะไรนะคะได้ พระโคนนทินะคะโอ้โหเบเนียดีสำหรับท่านใดนะคะที่แต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วดิไพ่บอกเลยนะดวงชะตาของคุณเนี่ยคู่ครองคู่ชีวิตของคุณเขาเนี่ยคอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนคุณดีนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องมีความโรแมนติกนะคะแสดงออกในเรื่องของความรักมีความเข้าจิตเข้าใจในคนรักคนพิเศษของคุณเนี่ยให้มากๆเป็นพิเศษค่ะนะคะและสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันในไพ่บอกเลยว่าคู่ชีวิตของคุณน่ารักมากดีมากเลยทีเดียวนะคะอยู่ด้วยกันแล้วรวยค่ะนะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆต่อมาค่ะเรามารับชมกันต่อนะคะว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เขาจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภอีกค่ะนะโอ้โหพระรามกับนางสีดาไพ่ใบนี้เขาบอกว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพพลานามัยดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวเองดีมากเลยทีเดียวค่ะนะมีการนอนหลับพักผ่อนที่ดีมีการดูแลความหล่อความเท่ความสวยความงามของตัวเองเนี่ยดีมากนะคะไพ่บอกเลยว่าช่วงนี้อารมณ์เบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจดีมากเวลาที่เราเนี่ยมีอารมณ์เบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะท่านผู้ชมทำให้ vibration ในร่างกายของเราความถี่ในร่างกายของเราเขาลอยไปในที่สูงนะคะเพราะว่าบรรยากาศในที่สูงเนี่ยนะท่านผู้ชมเขาจะมีพลังงานความสำเร็จพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยเนี่ยลอยอยู่ ความถี่ในร่างกายของเราที่เบิกบานใจอิ่มเอมใจเนี้ยสามารถไปจับกับคลื่นพลังงานดีๆที่เขาลอยอยู่ในบรรยากาศนะคะนะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะและทำให้ตัวชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้นะคะสุขภาพพลานามัยแข็งแรงด้วยค่ะนะโอ้โห เห็นไหมคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าไพ่บอกว่าดวงดีก็ดีตามที่ไพ่บอกทั้งหมดนะคะในไพ่เขายังแนะนำด้วยนะว่าตัวคุณเองก็จะต้องดูแลตัวเองรับประทานอาหารนอนหลับพักผ่อนออกกำลังกายเห็นไหมคะนะ เท่ากับว่าคุณก็จะต้องทำไมคะลงมือทำด้วยนะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมมารับชมกันต่อนะได้พระนางสีดาโอ้โห บ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภคะดูแล บ้านช่องห้องหอเนี่ยให้มีความสะอาดสะอ้านไว้ตลอดเวลานะคะขยงขยะอย่าไปเก็บเอาไว้นะคะอย่าไปสะสมเอาไว้เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกีดขวางการเดินทางของการเงินนะคะหากมีหากมีความปรารถนาให้เงินล้านเงินหลักหลายๆล้านเข้าบ้านคุณแล้วก็จัดบ้านให้ถูกหลักฮวงจุ้ยทำบ้านให้โล่งโปร่งสบายสวยงามสิ่งใดไม่ใช้นะคะจำหน่ายใจแจกไปเสียค่ะอย่าสะสมเอาไว้นะคะแล้วเงินล้านเงินเงินหลายๆล้านเนี่ยเข้าบ้านคุณอย่างแน่นอนนะคะมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับผู้ที่เขาจัดบ้านดีๆจัดบ้านสวยๆทำบ้านดีๆทำบ้านเลิศๆแล้วเขารวยอ่ะมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมนะเห็นไหมโอ้โห พระนางสีดาก็มานะคะ ต่อมาค่ะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เขาจะบอกอะไรให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภอีกนะคะนี่ดูซิ ได้ไกลทองปราบชาละวันนะคะหน้าที่การงานธุรกิจการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะธุรกิจการงานของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเนื่องจากว่าตัวคุณเองมีการบริหารจัดการมีการ management มีการดูแลอย่างใกล้ชิดแบบกัดไม่ปล่อยเลยทีเดียวดูในไพ่นะคะนะโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงบางท่านอาจมีโอกาสที่หน่วยงานและองค์กรเนี่ยส่งตัวคุณเองเนี่ยไป อบรมไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะในช่วงนี้นะโอ้โหไพ่สวยงามมากชาวลัคนาราศีพฤษภ ต่อมาค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ สำหรับไพ่พระแม่คงคานะคะโอ้โห โชคลาภวาสนาของชาวลัคนาราศีพฤษภมาแล้ว นะคะมีความอุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตมีความร่มรื่นร่มเย็นในชีวิตนะคะหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็มีความสุขมีความสบายใจ นะอย่าลืมนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภความสบายอกสบายใจความอิ่มเอิบอิ่มเอมใจของคุณสามารถนำพาให้คุณเองเนี่ยมีความเบิกบานใจและไปจับกับคลื่นพลังงานดีๆที่ลอยอยู่ในอากาศได้ อย่างเช่นพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยพลังงานแห่งความเบิกบานใจพลังงานแห่งความสุขสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะโอ้โหไพ่ดีมาก ต่อมาค่ะ มารับชมใบต่อมานะคะโอ้โหพญา สุครีพไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมเขาบอกเลยนะว่าในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จมีระเบียบมีวินัยมีการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เลยทีเดียวนะคะตัวคุณเองสามารถดึงศักยภาพดึงความสามารถเนี่ยมาใช้ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่าง มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลอย่างมืออาชีพเลยทีเดียวโอ้โห ดีเลิศมากๆชาวลัคนาราศีพฤษภ โดยรวมแล้วดวงดีมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม มาค่ะอาจารย์บีฟซีคลายใจจะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ อีกสามใบดูซิว่าไพ่เนี่ยเขาต้องการบอกอะไรกับคุณนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อาจารย์เบียร์เลือกไพ่มาสามใบนะ ได้แล้วนะคะโอ้โหได้ไพ่เดวิลการที่ตัวคุณเองเนี่ยทำสิ่งใดก็ตามด้วยความบ้าคลั่ง ด้วย การต่อเนื่องด้วยความจริงจังจริงใจหลงรักในสิ่งนั้นนะ เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมนะคะ ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นกับคุณนะคะโอ้โห X of Swords โอกาสดีๆจังหวะดีๆกำลังวิ่งเข้ามาสู่ตัวคุณนะ Eight of Wands การขยับขยายนะคะในด้านของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ธุรกิจการงานต่างๆมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีเป็นเกณฑ์การดีมากๆของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะไพ่สวยงามมากนะคะวันนี้ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะสำหรับวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ เข้ามารับชมกันครั้งใดนะคะก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ออสเตรียออสเตรเลียรัสเซียอินเดีย ฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ